มากันยังได้ครับเนี่ยผู้หมานโอ้ยมือนี้สามครับสามละ โอ้
โอ้ย
ยนั่น
โอ้ยมีถือหดบอลไม่เลย
โอ้ยจิครับนี่จิ
ตัวแรก
ตัวแรกครับโอ้ยตัวเลยปลาดุก ครับ ครับอัน ตอนนี้เพิ่นกะหาวกะไอ ทำความสะอาดหนองแล้วครับจักเพิ่นจ้างมาจากบ้านทำความสะอาดหนองครับ นี่ครับ ให้ อันหยิบอุปกรณ์ของเพิ่มของมันแล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับเพิ่นก็ฮือไอ้ที่เป็นแหนเป็นโบ อัน เงินเรียบร้อยครับเพิ่นมาทำความสะอาดสุปีครับหนองนี้ครับ
โอ้ได้จ้างไหม
ครับครับ
ทำความสะอาดดีเลย
ครับ พอดีว่า เพิ่นพาลูกบ้านมาทำความสะอาดครับ เอาเบิ้งครับ
ตึกพี่จะใครได้บ่
เอาไหมเอาไหมโอ้
โอ้ย
ยนั่น
โอ้ยมีถือหดบอลไม่เลย
นี่ครับบรรยากาศเท่ากับอยู่ริมถนนครับถนนหลวงครับข้าง ริมถนน
เขาวงบัวขาว
ครับเส้น ไอ้เขาวงครับมาทางนี้จะเป็นบัวขาวครับ นี่ครับอัน กระสั่งอันผู้มานครับนี่ครับเพิ่นมานก็หมู่ได้ไปหนองเลิกก็ดิ
จะผู้ขี้ถ้วยทั้งหมดกัน อ้างแห่จะตู้จะแก่ นี่ท่านได้ซักโตผู้เลิกก็ดิ
อ๋อครับเพิ่นไปหาหมองประจำการอยู่ครับ
ครับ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 
หลายอยู่ได้ห้างถึงหลาย
โอ้ยเห็นเหรอเฮ้ยมาเอากู
เอายางออม เลาะหนองไปครับ เลาะไปครับ เออ เอาแล้ว
ไปว่านตูนคนนะ ใช้ลงน้ำแล้วติดข้อของว่านได้
ไปแล้วครับอันไทยมักวานน้ำเลิกครับ
ลงไปแล้วครับ
ลงไปแล้วครับปีกายนี้เพื่อนก็ลงท้านี้ล่ะ
อันนี้มานั่งเบิ่งซื้อมั้ย
เนาะบอก
มานั่งเบิ่งซื้อเลย
หนองนี้อันสุดยอดเลยเด้
ก็เบ็ดมาถีอยู่ตลอดสารนี่
ดีๆได้ครับดีนะ
เอาลัดเลย
โอ้ มีคือห่างมาแม่เจ้านาย
คือเขานั่นแหล้ว ยาวลงไป
เออ
สูง
เขาตั้งหลายเว้ย
โอ้ย
เขา แห่เขาได้อยู่นี่ปากหนึ่งนี่
เหรอ
นี่แหละนี่
นะครับ เพิ่นเอาขึ้นมาแล้วนะครับ ดุก โอ้ย จิครับนี่จิ โอ้ย
โอ้ ตัวนั้นน่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นผู้หมานก้อนหมู่อยู่นะครับ นั่น อะไรเอามาได้ถงกับอัน ส่งก็ได้
ถ้าแก่ยาง แห้งซอยยุ่น ว่าบ้านเด้อ บ้านเด้อ แห้งยาวพื้นนี่
บ้านโด
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ก่อนอื่นมันนี่ก่อนหนึ่งว่า โอ้ กำลังเชื่อหน้าที่นี่
ครับ ตอนนี้ก็
ลงไปถึงฮอดกลาง
หนองอยู่ริมถนนหลวงครับ นะครับ
ตะวันนี่เต้
เออ แล้วครับ ยางอ้อมหนองมาเบิ่งทางพีครับ เพิ่นมองเพิ่นงมน้ำตื้นบ่ทางพี เลิกเอาขึ้นมาโซ่
ไปที่ละ
นี่ครับ เพิ่นในน้ำปลาอยู่แหอยู่ครับ พอหลงแน่นอน นี่ครับ นี่ครับ ไปเบิ่งกัน เพิ่นผู้ได้ปลาดุกเมื่อกี้นะครับ เพิ่นเอาขึ้นมาอีกแล้วครับ ได้ปลานิลครับ บัดนี้ เพิ่นว่า
เก่งลง เก่งลง
เออ เก่งลงบ่เพิ่นว่าเบิ่ง โห
อันผู้เริ่มมานะเขาผู้ใหญ่ว่าเม่มา ผู้เริ่มมา
นี่ครับ กระสังเพิ่นครับ ได้หนองน้ำน้อยครับ โอ้
เหมาะขนาด
เหมาะขนาด โอ้ย ขนาดเพิ่นแก่ขึ้นมาก็ยังได้ครับ เนี่ย ผู้หมาน โอ้ย มื้อนี้สามครับ สามละ ดุกเลยครับนี่
หาไม่เห็นเลย
ตัวงามๆ เลยครับ
สูงเฮานั่น
เอาแม่เขาเอาเบิดเลยเด้
สูงกว่าบ้านกว่าเมืองเขายังมีทูน้ำ
โอ้ย ได้ตัวที่สามแล้ว โอ้ย นั่น จกมาได้หามีแล้วเนี่ย
บ้านเขาเห็นบ่
มาเอาขึ้นมา
มันต้องเอาตัวเติบๆ ลง
เออ ให้มันได้ตัวเติบ
เบิ่งกระสังแต่ละคนเนี่ย ต้นหงใต้ โอ้ ไว้ขังปลาหลายกิโล
จ่อย
ครับ เห็นบ่ เลยเด้อ ว่าน ครับปลาบอนครับ เออ ครับ แห่ว่านมีอ้อครับว่านมีแต่ ครับพามาเบิ่งบรรยากาศครับลงหนองอันว่านแหครับ กะปลากะมีท่านได้คูคนอยู่ครับ ไทยจิกแล้วกับว่าได้แล้วละ ครับอยู่ทางพี่ครับผม แล้วได้แล้วครับตัวใหญ่ก็อามู นะครับครับ
ว่าเฮาเรา
ครับพี่น้อง
เปิด
เอากะมีเป็นเพิ่มครับเอาละเปิดเบิ่งเฮอพี่น้องเบิ่งคือเก่าละ โอ้นี่ครับใหญ่ก็หมูละ ทั้งหอยครับเพิ่นเอา
พลาดไว้หรอบ่
แล้วก็ ครับไอ
มีแล้ว
เพิ่นได้แล้วครับเพิ่นว่าแล้วมีหมาน้ำหมู
ตัวแรก
และตัวแรกครับโอ้ยตัวเลยปลาดุก
แหกมัน โอ้ย
ครับโอ้ ย
ห้องสามนี้
เอา <laughs> ได้ละ ครับ
พิษโอ้
มาเริ่มมาละ
เริ่มมาละ
บรรยากาศก็เอาฮ้อนครับพี่น้อง
บรรยากาศกันเป็นใจมือนี้
ครับนี่ครับเพิ่นว่านเอาจ้อๆครับอยู่หิมนี่ครับ เพิ่นมานปลาข้อหลงครับบางหัน กะ นะครับ ครับมาเบิ่งบรรยากาศนี่กะ ครับ เอาพ่อเพื่อพ่อมั่นอยู่ครับเพื่อก็ดี ครับไอ
เยอะ หาย่างมาเสิร์ฟ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับไอ FC ที่เข้ามาติดตามสองใหม่กะครับขอบคุณครับ กาละท่ายบรรยากาศส้มเพอ เบิ่งครับคลิปต่อไปครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ